วันนี้นะครับ เรามีภารกิจ คือพอดีเรามาทำธุระแถว นนท์เนี่ย เราก็เลยมีแผนลึกลับ เราจะอยู่ๆโผล่ไปเซอร์ไพรส์บ้านไอ้ดาร์ทกัน เพราะว่าตอนนั้นที่เราทำโรงเรียนกัน เรานัดให้มันมา มันไม่ยอมมาใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะโผล่ไปแบบเซอร์ไพรส์กัน อยู่ๆไปแบบตกใจมันหน้าบ้านเลย ดูดิว่าแม่งจะเป็นไง เจอกันไอ้ดาร์ท นี่นะครับ เรามาถึงบ้านมาแล้ว นี่แม่แม่รู้เห็นเป็นใจอยู่ เรากระซิบว่าแม่แล้วเดี๋ยวเราจะแอบเปิดประตูเข้าไป เดี๋ยวเราจะแอบขึ้นไป
แม่บอกให้เขียนนี้มาเลย
ไม่ได้ร้ายร้าย
เห็น
ระวังแม่กูออกนะ
มึงเห็นได้ไงกูคานขนาดนี้ละ
กูรอให้มึงคาน
ฮะ
กูรอให้มึงคานมึงชอบอย่างนี้
เห็นตั้งแต่ตรงนี้หรือเปล่า
แม่ แม่บอกมันเหรอ
อ่ะ
แม่ไม่ได้บอกอะไรเลย
นี่มองเห็นตรงนี้หรือเปล่า
แหมกูเห็นมึงทักมาแล้วกูดูไอ้เหี้ยรถแม่งคุ้นด้วยนะรถคันนี้กูต้องเคยเจอ
โอ้โห
ไม่ยอมจอดไปตรงนู้น
ไอคนเลวไอคนเลว
เข้ามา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 
วันนี้นะครับเรามีภารกิจครับ เราจะมาให้คุณดาร์ทพาออกพาเราออกไปกินข้าวกินกาแฟหน่อยนะครับ
ไม่ต้องบ้านกูมีกาแฟกินกาแฟที่บ้านกูนี่อร่อยที่สุด
กาแฟเย็น
บ้านกูก็มีน้ำแข็ง
อ่ะนี่นะครับ น้องดัมมี่เป็นมิตรกับทุกคนยกเว้นกับเจ้าของนะครับ
ยกเว้นกับกูเนี่ย
<laughs>
ที่มันไม่ยอมให้กู
นี่โอ้โหกว้างขวางมาก
กดเลือกตามเมนูครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นเมนูฝั่งนมอันนี้แบบไม่มีนม แต่วันนี้ไม่มีนมเพราะนั้นกดได้ฝั่งเดียว
อ๋อไอสัตว์ <laughs> บอกกูทำไม
เอากดผมกดฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเลือกมันก็เลือกได้แค่สองอย่าง
อันไหนกดกดให้เป็นแบบ
อันนี้
เมนูเย็น กดให้เย็นอ่ะ
เม กดให้เย็นมึงก็ไปเอาน้ำแข็งสิ
บ้าก็ใส่น้ำแข็งสิเออทำไม
นึกว่า หมายถึงว่ากด
ถ่ายนี้ถ่ายนี้ด้วยถ่ายนี้ด้วยจะ
โง่อ่ะ
นึกว่ากดให้เย็นกดไปปั๊บหกโมงเย็นเลยอะไรเงี้ย
ประโยคนี้ โอ้ทุย อ่ะกดปุ๊บแล้วกดตรงกลาง
ไอสัตว์ยังไม่ใส่แก้วไอเหี้ยเดี๋ยวหก
ยังไม่มัน cancel ได้ cancel นั่นคือกดมันคืนไปอีกทีหนึ่ง
cancel ได้เหรอ
cancel
อ๋อ
อ่ะแค่นี้เอาไหนก็กดแล้วก็กดตรงกลางจบ
ด้วยอ่ะ
นี่ใส่แก้วเนี่ย
ใช่มึงเยอะ โง่จริง
<laughs> นะครับ
เข้าใจยังว่าไม่น่าจะเล่นได้เกม
ง่าย ง่ายแต่ ง่ายแต่มึงเลยล่ะ
เออ นี่นะ
เออ
กด hot water ได้ไหม
ได้แล้วแต่อยากกินน้ำร้อนก็เอา
ลอง coffee
ข้าวขาเนื้อความโชคดีของเรา จริงๆเราตั้งใจจะมาโผล่เซอร์ไพรส์ร้านเล่นๆ แต่เรานี่ได้กินข้าวขาเนื้อ รีวิวหน่อยเป็นไง สุดยอด นอกจากที่เรามากินข้าวและกินกาแฟฟรี วันนี้เราก็จะมาหลอยต้นไม้กลับบ้านด้วยนะครับ อะโกนิมาต้นนี้ก็สีสวยดีนะเนี่ย
เลือกเลยเอาต้นไหน
ไหนนะ ได้ข่าวว่ามีมีต้นหนึ่งที่คุณตุลเขาทำไว้ต้นไหน
เดี๋ยวฝากไว้ให้ตุนเลยดิ
ไหนไหนไหนครับไหนครับ
นี่นี่ต้นนี้เขาเพาะไว้ของเขาเนี่ยไป
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราได้ต้นไม้กลับบ้านแล้วบูมเอาต้นนี้กลับบ้านเนาะ
ใช่ เดี๋ยวฝากไว้
ขอบใจนะตุลอุตส่าห์มาแล้วมาพกอะไรนะมาเพาะต้นไม้ไว้ให้ด้วย นี่ต้องต้องขอบคุณคุณตุลเขามาเพาะเพาะรอให้ผมเอากลับบ้านนะเนี่ยอ่ะบูมไปเอากลับบ้านต้นนี้
ใช่ อ่ะไปหนึ่งต้นต้นต้นสูงนี่ไปเลย
กินข้าวกินกาแฟเขาฟรี
ต้นสูงนี่
เนี่ยสางดำเนี่ย
ยังเอาต้นไม้กลับบ้านนี้โอ้
อืม
เนี่ย
ชบาเมเปิลเอาไปด้วยเลยใช้เถอะนี่ผมเอาต้นไม้ไปสามต้น เป็นของคุณตุลหนึ่งต้น
อืม ใช่ของตุนต้นเดียวแต่ว่าในกระถางนั้นมันมีสี่ต้นของตุนอ่ะต้นเดียว
ใช่แล้ว ก็เดี๋ยวฉีกไปต้นเดียวอีกสามต้นผมเอาไว้บ้าน
อ่า
แล้วรอบหน้าถ้าเกิดเราเจอดาร์อีกผมสัญญาว่าจะเอาต้นพลูด่างที่บ้านมาให้
ไม่ต้องเอามาลกเอาเก็บไว้ที่บ้านเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยมันด่างนะเว้ย
เฮ้ยมึงยังไม่ได้เอา